สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถไมตี้หัวเดียวเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เอกสารคู่มือมีนะครับผมชุดโอนเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนขาดเกินนะครับผม ทะเบียนขาด 61กี่น้อยกี่น้อยมาจับเนี่ยนะ จับฝากระโปรงไว้ ฮะ นี่แหละ เห็นเลย เครื่องดีนะครับผมน้ำปกติ เป็นเครื่องไมตี้ 2L นะครับ เป็นป้ายจังหวัดมหาสารคามนะครับผม สภาพหัวเก๋งก็พอใช้ได้นะครับ ดูดีอยู่ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าสวยกิ๊กนะครับผม แต่ว่าก็ถือว่าไม่ผุไม่พังนะครับ แต่ว่าประตูฝั่งทางนี้นะ ใช้ระบบกรล็อก <laughs> ฝั่งด้านขวานะครับ กระจก อ้าว ขากระจกกระลุดแล้ว ตัวนี้เป็นระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับผม วัดรอบไม่ขึ้น สำหรับวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ขนฟางขนไม้ได้หมดนะครับเนี่ย ราคาเบาๆครับ กระบะก็พื้นมีผุนะครับ กระบะหลังตรงพื้นผุอยู่ แต่โดยรวม พอใช้ได้นะครับ มาดูสภาพยางกันก่อนแล้วก็แล้วกัน สภาพยางก็ พอใช้ได้ครับไม่สวยนะครับ พอใช้ได้ คือสภาพยางสี่เส้นนี้ สภาพจะพอๆกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูคัสซีกันครับผมว่าคัสซีจะเป็นยังไง ก่อนดูคัสซีเดี๋ยวดูประตูฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับ อ๋อฝั่งด้านซ้ายนี่ปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดได้ ดูคัดซีเลยครับ นะครับผม
รถของทำไม
ครับผม
คันเอฟข้อสั่นนี่วะ เอฟอีซู
คานเอฟข้อสั่น น่าจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากน่าจะมีแต่ข้อยาวเลย ถ้าเขาเอาของฮิโน่ก็ได้ว่ามันจะซ้ำเอฟข้อสั่นเลย
มาผมก็ใช้ฮิโน่หรือว่าผมลูกปืนตับหน่อย
อ๋อ
อีซูลูกปืนตับไง
บอกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม อีกประมาณ 4-5 นาทีเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้ครับ โอเค โดยรวมคัดซีสวยนะครับ คันนี้คัดซีสวย สวยสวยสวย เดี๋ยวเราจะทดลองขับดูนะครับ โดยโซเฟอร์สอนอากนะครับ รถคันนี้ลูกค้าขับมาส่งทางร้านเราเองเลยนะครับ ลูกค้าขับมาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับคันนี้ แต่ว่าทะเบียนขาด 61 นะครับ เลขเครื่องเลขคัสซีตรงนะครับ ผมพร้อมโอนนะครับ จะให้โซเฟอร์สอนอากขับให้ดูนะครับ ขับขึ้นไปเทิงเลย คุณว่าขับขึ้นไปเทิงยังกลับมาไหม คันนี้เปิดขายอยู่ในราคา 42,000 บาทนะครับ 42,000 บาทนะครับ รถไมตี้เอ็ก เครื่อง 2L นะครับผม นะครับผม จอด โอเค เปิดขายอยู่ในราคา 42,000 บาทนะครับ 42,000 บาทนะครับ คัสซีสวยนะครับ เครื่องดีนะครับผม ใครเบิ้งแล้ว เบิ้งแล้วไม่ต้องเปิด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม มาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทย ขอบคุณครับผม